ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel FitJungMae นะคะ วันนี้จินนี่ออกนอกสถานที่มากับทีมงานที่เรารักยิ่งนะคะ เนื่องจากว่าจินนี่อ่ะ มารักษาที่ชิงหลงคลินิก คือเป็นคลินิกที่เป็นคลินิกแพทย์แผนจีนนะคะ ฝังเข็ม แล้วก็ครอบแก้ว คือเราอะออฟฟิศซินโดรมดีขึ้น แล้วเราก็แบบทุกอย่าง happy มากแล้ว แล้วก็พาคุณแม่มารักษาการนอนไม่หลับด้วยนะคะ แล้วก็ได้มาพบปะกับคนไข้ท่านอื่นๆ วันนี้ก็เลยชวนน้องปิ่นมาเอาปอตัวน้องปิ่น
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เป็นหนึ่งในคนไข้อ่ะหนูแนะนำตัวค่ะ
ชื่อปิ่นนะคะ เป็นอินฟลูเอนเซอร์ท่านหนึ่ง เป็นนักรีวิวท่านหนึ่ง มือใหม่
ไม่ใหม่นะจ๊ะน้องรีวิวอะไรปังกรุบเวอร์ใน TikTok จ้างได้นะคะ เมาส์ก่อนว่าน้องอ่ะคือสายมูเหมือนกันอะไรเหมือนกันทีเนี้ยเลยค้นพบว่าเอ้ย ช่วงเนี้ยต้องทำบุญแล้วไหม แล้วเราเมากันอยู่ ก็มีคุณหมอไทย แนะนำว่าคุณหมอเรียนด้านนี้มามีความรู้เรื่องการไหว้พระมูตามธาตุต่างๆว่าแต่คุณหมอไปไหนอะ
เจอคุณหมอ โอ้ยนั่นไง นั่นไง มาแล้ว มาแล้ว
หมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณหมอสวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับ
สวัสดีครับ
คุณหมอไทยนะคะ เป็นคุณหมอที่รักษาโรคออฟฟิศซินโดรมและอาการปวดกล้ามเนื้อจากการออกกำลังกายของจินนี่เองนะคะ แล้วก็ฝังเข็มหน้าใสให้น้องปิ่นนะคะกราบขอบคุณค่ะแต่วันนี้เราไม่ได้มาฝังเข็มบนรถนะคะ เรามาทำอะไรจ๊ะคุณหมอ
วันนี้ผมมีเคล็ดลับมูให้ปัง
ก็ว่าทำไมชิงหลงพังเนี้ยคนไข้แน่นไม่ไหวดิฉันเองเป็นคนไข้คนแรกๆก็คือยังจองคิวไม่ได้เลย คือหลายๆคนน่ะอาจจะเคยไปบ้างบางที่ที่มีชื่อเสียงแถวๆเยาวราชเท่านั้นแต่ว่าเราจะพาแกะรอยตามรอยทุกที่ไปเลยนะคะ เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็มาถึงสถานที่แรกที่เราตามรอยวัดจีนนะคะ มามูกันวันแรกก็คือวัดเฮงเจียนะคะ
หรือว่าใส่เจี้ยหุกโจ้
แต่เจ๊ถูกก็คือตอน
ครับผม
ไอเจียหุกโซ่
แรกอะคิดว่าจะเป็นวัดที่เป็นวัดจริงๆแต่นี่คืออยู่
รับจริง
ตรงตึกอะคือ
ใช่
เราวัดสวยมากๆนะคะ อันนี้เป็นวัดเฮงเจียที่เมื่อกี้พูดเรื่องว่าใครต้องการจะขอให้ประสบความสำเร็จแบบรวดเร็ว
ไวๆ
ไว
ไวๆให้มา
ทันใจ
ศาลไต่เซียฮุกโจ้หรือศาลเจ้าพ่อเฮงเจีย มีประวัติยาวนานกว่า 200 ปี องค์ท่านนั้นมาจากประเทศจีนในสมัยรัชกาลที่ 2 ซึ่งเป็นปางสำเร็จธรรม ดังนั้นจึงมีความเชื่อว่าหากผู้ใดมาทำความเคารพท่านไต้เสี่ยฮุกโจ้หรืออากง แล้วทำการอธิษฐานกับอากง ก็ย่อมสำเร็จความปรารถนาได้ง่าย
เวลาเราจะไหว้นะคะ เมื่อกี้คุณลุงได้แนะนำแล้วนะคะว่าให้เราขอแค่หนึ่งอย่างเท่านั้น ขอสิ่งที่แบบตั้งใจที่สุดหนึ่งอย่าง
โอเค
แล้วเราพอได้แล้วกลับมาไหว้ขอบคุณอากง และเราก็ขอมาอีกครั้งหนึ่ง โดยที่วิธีการไหว้นะคะ เราก็ขอไปที่อากงที่อยู่เป็นองค์ข้างในนั้น แต่ว่าพอเราจะทำบุญนะคะ เราก็อาจจะเอาเงินวางไว้ตรงนี้ และเอามือลูบลูบท้องค่ะ เธอฉันนะเป็นคนชอบเมาเนาะแล้วฉันก็แบบประทับใจคุณลุงที่ดูแลแนะนำคอยสอนเราเรื่องว่าไหว้อากงยังไงให้ปังใช่ปะแล้วคุณลุงก็เลยเล่าให้ฟังว่าเมื่อ7 ปีที่แล้วอ่ะ คุณลุงอ่ะมีเป็นยังไงคะ
เป็นหมอนรองกระดูกข้อ 4ข้อ 5 ผมเดินสภาพนี้แล้วนะครับ
เดินยังไงคะ
โอ้
แล้วคุณลุงดีขึ้นได้เพราะ
ใช่ ตอนนี้คุณลุงยืนได้ดีเลย
รักษาแพทย์แผนโบราณ
แผนจีนใช่ไหมคะฝังเข็มครอบแก้ว
แผนจีนครับ ฝังเข็มครอบแก้วจัดกระดูกจนทุกวันนี้สภาพอย่างนี้แล้วครับ
สุดยอดเลยค่ะคุณลุงเนี่ยเห็ มาแพทย์แผนจีนคือปังมากๆนะ
เรื่องจริงครับแผนจีนนี่ยอมรับสุดยอด
เราก็เจอสิ่งอัศจรรย์ของแพทย์แผนจีน
ใช่ของอากงด้วย
เราคุยไปคุยมาแล้วขออากงด้วยแล้วก็ล่าสุดอ่ะแผนกล้อง
นี่ค่ะ
จบที่วัดแรกนะคะเดี๋ยวจะไปต่อกันที่สถานที่ที่2จะเป็นอะไรไปรอดูกันเลยค่ะ มูลนิธิเทียนฟ้าแล้วก็ได้มากราบสักการะเจ้าแม่กวนอิมนะคะ
ที่นี่อะครับเขาจะมีเคล็ดตรงที่ว่าเราอะต้องเป็นผู้ให้ก่อนที่จะขอพรเพราะว่าสถานที่นี้นะครับศาลด้านหน้าจะเป็นศาลพระโพธิสัตว์กวนอิมพระโพธิสัตว์ก็คือบุคคลที่มีการให้มีการช่วยเหลือคนอื่นโดยไม่หวังผลตอบแทน มันก็เลยเป็นเคล็ดที่ว่าเราจะต้องเป็นผู้ให้โดยการทำบุญก่อนที่เราจะมาขอพรในการที่เราทำแบบนี้ก็จะสำเร็จได้ง่ายขึ้น
ทุกคนคะและตอนนี้นะคะเราก็มาถึงศาลเจ้าไต่ฮงกงซึ่งเป็นสถานที่ที่3นะคะเป็นประจำธาตุไม้
ที่นี่นะครับก่อนที่เราจะไหว้ใดๆก่อนครับตรงกลางจะเป็นท่านไต่ฮงกงนะครับด้านซ้ายเนี่ยจะมีเทพที่เขาคอยปัดเป่าสิ่งไม่ดีเป็นเจ้าแห่งผีทั้งหลายนะครับเคล็ดของเขาคือเวลาที่เราจะขอพรเนี่ยต้องขจัดสิ่งที่ไม่ดีก่อนก็คือไหว้ทางด้านซ้ายนะครับหลังจากนั้นเนี่ยพอเราขจัดสิ่งไม่ดีปุ๊บเข้ามาไหว้ด้านขวาด้านขวาจะเป็นเจ้าแม่กวนอิมที่เป็นปางประทานพรก็ตรงจุดนี้นะครับก็จะเป็นจุดที่เราเอาไว้ทำบุญบริจาคนะครับใครที่มีปัญหาเรื่องความรักนะครับที่ผมบอกก็คือให้ทำโลงศพคู่หนึ่งนะครับแล้วก็ทำผ้าดิบคู่หนึ่งนะครับ
แต่หนูกับพี่จินนี่ไม่เราคุยกันแล้วบนรถ
โฟกัสเรื่องความการงานเงิน
โฟกัสแต่งานเงิน
แต่ว่าแบบจริงๆอ่ะไหนๆเราก็มาแล้วป่ะ
เอ้ย
อะไรเนี่ย
งานเงินงานเงิน
งานเงินงานเงิน
ไหนๆเราก็มาแล้วไง
งานเงิน
หิวข้าวมากฮะแต่ว่าร้านยังไม่เห็นร้านเลยอยู่ตรงไหนอะคะ
เป็นร้านลับแต่ไปดูกันว่าทางเข้าเป็นยังไง
เฮ้ยร้านลับก็มา
ไหน
ครับวันนี้นะครับผมก็จะพามาทานอาหารจีนเป็นอาหารคนแคระนะครับหรือว่าเป็นอาหารเคอเจียนะครับร้านเนี่ยค่อนข้างลึกลับเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงนะ
เนี่ยชิวๆนะคะวิ่งขึ้นมาก็ถึงร้านอาหารเรียบร้อยแล้วนะคะ
พอพอพอแฮ่แฮ่แฮ่
ไปทานข้าวเที่ยงกันค่ะ
โอ้ร้าน
ไหวครับ <laughs>
ห้องน้ำไปทางไหนคะ
ร้านเหมือน โอ้ยไม่ไหวแล้วโอ้ยอาหารโอ้โหมันโอ้โหวาววับอย่างนี้พี่จินนี่กินได้ปะเนี่ย
ฉันน่ะถือตะเกียบรอแล้วนะจริงๆกินได้เพราะว่าอาตาบ่นก่อนนั่นเนี้ย
เออ
คือพี่อะชอบกินของทอดมากของทอดนี่คือในฝันก่อนที่จะแบบเริ่มลดความอ้วนเพราะว่าฉันอ้วนขึ้นมาเขากินของทอดคือไปใส่แป้งใส่คาร์บ
อืม
กรอบๆกรุบๆ texture ชอบมากแล้วแบบแล้วพอช่วงที่กินคลีนมาก็รู้สึกว่าเออผิวดีขึ้น
มันไม่รู้เป็นเพราะอะไรเป็นปะสิวขึ้นปะเวลากินของทอดอะ
เป็นกินเพราะว่าหนูก็ชอบกินหลังๆโอ้โหขึ้นหน้ามันด้วยสุก
เป็นอย่างนั้นปะหมอ
ก็คือคนที่เวลากินของทอดๆมันๆแล้วสิวขึ้นน่ะให้ตีความได้ว่ามีแนวโน้มที่เขาเรียกว่ากลุ่มกระเพาะร้อนแล้วมีความชื้นเมื่อเรากินอาหารมันๆทอดๆเนี่ยหมอจีนจะเรียกอาหารพวกนี้ว่ากลุ่มอาหารที่มีความชื้นพอร่างกายเรามีความชื้นเยอะปุ๊บกินอาหารที่มีความชื้นเข้าไปปุ๊บก็จะทำให้เกิดความผิดปกติในร่างกายเลยเกิดสิวทุกอย่างบนโลกใบนี้เรากินได้หมดเลยเพียงแค่เรากินให้มันพอดีแค่นั้นเอง
เห็นไหมตามตำราฟิตจังแม่เธอกินได้ทุกอย่างแต่
อืมอืม อืม
งั้นขอคนเดียวหมดนี่เลยได้ไหม
เธอต้องกินให้พอดีนานๆกินที
โหแล้ววันนี้ของทอดของมันกินได้ไหมเนี่ยครั้งที่แล้วหมอเตือนว่าให้ลดโอ้ย
ก็เพลาๆหน่อย
อดใจไม่ไหว
เราสองคนนะกลัวอะไร
เฮ้ย
หรือว่า
หรือว่า
ไม่กลัวแล้วมีอันนี้
ตาดา บอกนะว่าฉันรักมากพกไปทุกที่นะจ๊ะ
โอเคกินเลยวันนี้
ไอมูไอมูไอมู
ไอโม
ไอโม พลัส
ครับ
<laughs> อ่ะมันดีงามยังไง
หมอจีนเรามองว่าเห็ดเนี่ยโดยเฉพาะเห็ดทางการแพทย์นะครับเขาสามารถที่จะบำรุงตับของเราเนี่ยให้แข็งแรงขึ้นได้การที่ตับของเราเนี่ยแข็งแรงขึ้นนะครับการขับสารพิษต่างๆในร่างกายของเราก็จะดีขึ้นหลายคนชอบคิดว่ากินอะไรแล้วเป็นพิษแล้วพิษเนี่ยจะไปอยู่ที่ตับไม่ใช่
อ่า
พิษจริงๆแล้วมันอยู่ในเลือดของเราแต่ตับเนี่ยเขาเป็นตัวเขาเรียกว่าชำระล้างสารพิษต่างๆในร่างกายดังนั้นถ้าเราอยากจะเขาเรียกว่ากระตุ้นภูมิให้ดีอยากให้เขาเรียกว่าร่างกายคอเลสเตอรอลของเราดีอย่างเงี้ยครับก็ต้องไปแก้หรือบำรุงที่ตับ
อืม อืม
แล้วก็คุณสมบัติเขาสามารถบำรุงปอดได้ด้วยแล้วก็จะมีตัวสมุนไพรไทยก็คือกระชายแล้วก็มีมะขามป้อมอีกก็คือที่เรารู้กันว่ามะขามป้อมมีวิตามินซีสูงมากในผลไม้
อ๋อกระชายขาว อุ้ยมีกี่ชนิดคะเนี่ย
อืม
เยอะมากอัดแน่นนะแล้วคืออยู่ในแคปซูลเรียบร้อย
สมุนไพรกี่ชนิด
อืม
กินน้ำได้เลยคือกินตอนท้องว่างก็ได้ไม่ได้กับเพราะมันเป็นสมุนไพรจีนน่ะมันไม่ใช่แบบยาไม่มีส่วนผสมของยาใดทั้งสิ้นนะจ๊ะ
ใช่ ตัวผงเขาอะครับผมเคยลองเคยทำแบบแกะมาเล่นๆแล้วลองชิมดูก็รสชาติอร่อยดี
เพราะมันคือเห็ดไงเห็ดเอามาบดไงบอกเลยนะจ๊ะทุกคนเธอต้องลอง
มันคือเห็ด
iMo Plus นะฉันเชียร์มากนะจ๊ะซื้อที่ไหนอะ
ซื้อที่ชิงหลงคลินิกก็ได้เลยหรือว่าใน Shopee ก็มีซื้อ
แปะไว้ให้ตรงนี้นะจ๊ะ
อ่ะแปะแปะเลย
และแล้วก็ถึงช่วงเวลาที่รอคอยนะคะเพราะว่าจินนี่หิวไม่ไหวแล้ววันนี้สิ่งแรกที่เรารู้ว่านี่คืออาหารจีนแคะนะคะก็คือลูกเนี่ยเป็นเต้าหู้เป็น
อันนี้คืออะไร
เต้าหู้จีนแคะ
เต้าหู้จีนแคะ
อืม
ที่หมายถึงมันเล็กเลยแคะหรอหรืออะไรใช่ไหมมันคืออะไรทำไม
ไม่ใช่ลูกนี่คือจีนแคะคือจีนก็จะมีจีนไหหลำจีนแต้จิ๋วแล้วก็จีนแคะเป็นอาหารท้องถิ่นใช่ไหมคะไม่ใช่
จีนแคะที่เขาแคะอย่างนี้หรอ
ใช่คือก็คือจริงๆคนจีนนะครับเขาจะมีหลายเผ่าเผ่าฮ่านไหหลำแต้จิ๋วพวกเนี้ยครับแคะเนี่ยภาษาจีนกลางเขาเรียกว่าชาวฮักกา
หนึ่ง เอาหนึ่ง
แต่เขาคนแคะไหมเขาตัวเล็ก
เขาคนปกติเสียงของเขาเป็นแค่คำว่าแคะเฉยๆอืม
โอเคโอเคเข้าใจผิดมาตลอด
ครับเข้าใจ
อ่ะมาทานกันนะคะ
เย้
หลังจากทานข้าวกันอิ่มเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะหลับบนรถนะคะ แล้วก็ถึงอีกที่หนึ่งพอดีทุกที่ใกล้กันหมดเลยนะคุณหมอ
ใช่ครับ
ที่นี่คือศาลเจ้าอะไรคะ
ชื่อว่าศาลเจ้าเล่าปุนเท่ากงครับเป็นศาลเจ้าธาตุดิน
อ๋อ
ถ้าหนูเองนี
ใช่ก็น้องปิ่นก็คือต้องตรงประเด็นเลยนะคะ
่ ใช
เป็นทาสของน้องเลย
่ อันนี้คือต้องมาขอเรื่องอะไรคะพี่ไทย
ครับ ก็การที่เริ่มธุรกิจใหม่ๆการทำอะไรใหม่ๆต้องมาขอที่นี่
โอ้ยดีเลย
ใครก็ตามที่เพิ่งจะเริ่ม
อ่ะ
ทำงานที่ใหม่ เปลี่ยนแปลงชีวิตต่างๆ
ใหม่ๆ
ใหม่ๆทำธุรกิจใหม่ๆริเริ่มอะไรเธอต้องมาที่นี่นะจ๊ะ
แนะนำถ้าใครมี partner ให้พา partner มาไหว้ด้วย
partner คือแบบหุ้นส่วนธุรกิจ
หุ้นส่วนธุรกิจ
อ่า
ส่งเสริมกันไปให้เจริญรุ่งเรืองเฮงๆยิ่งขึ้นไปนะคะ
ใช่แล้ว
สาธุไปไปเลยดีกว่า
ครับไป
ไปเลยค่ะ
ศาลเล่าปุนเถ้ากง เป็นเทพเจ้าที่ชาวจีนพ้นทะเลเคารพนับถือว่าเป็นเทพเจ้าแห่งชุมชนที่ดูแลทุกสุข ศาลแห่งนี้มีอายุประมาณ 105 ปี ตรงกลางคือท่านตั๋วเหล่าเอี๊ยะหรือเจ้าพ่อเสือ ด้านขวาคือท่านเล่าปุนเถ้ากง ที่นี่มีท่านเล่าปุนเถ้ากง ปางเศรษฐีอยู่ ใครที่อยากสำเร็จเรื่องธุรกิจ แนะนำว่าต้องมาไหว้ท่านครับ
แล้วนะคะเราก็จบไปถึง4ศาลเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อกี้นะคะเราเพิ่งไหว้ที่ศาลเหล่าปึ่งเถากงเสร็จเนาะแล้วต่อไปนะคะเราจะไปจบที่ไคลแม็กซ์นั่นก็คือ
ศาลเจ้าพ่อกวนอูครับ
แล้วก็ตอนนี้ทุกคนถ้าแพนกล้องไปนะจะเห็นเลยว่านี่คือเป็นวัดที่อยู่ริมน้ำนะ คืออำเภอคลองสานฝั่งธนนั่นเอง ซ่อนอยู่ในซอยคือเป็นอะไรที่แบบถ้าเราไม่มากับทีมงานเราก็ไม่รู้ว่ามีที่นี่ด้วยนะคะทุกคน
อันนี้จะให้มาถวายของก่อนนะครับพอเราถวายของปุ๊บเดี๋ยวจะพาพี่จินนี่เนี่ยไปเดินธูปกัน
วัดนี้จะเป็นวัดที่ถ้าใครขายที่ดินอยู่นะจ๊ะ
หรือว่าอยากให้ที่ดินออกได้ไวขึ้น
ขายที่ดินไวๆต้องมาที่นี่
นี่
โฉนดทั้งนั้นดูสิ
พี่จินนี่เดี๋ยวผมจะพาพี่จินนี่ไปเดินธูปแต่ก่อนที่เราจะเดินธูปเดี๋ยวผมจะพาพี่จุดเทียนก่อนการจุดเทียนเนี่ยก็เป็นเหมือนเป็นการเพิ่มพลังงานหยางให้กับชีวิตการที่เราจุดเทียนผมจะปักเป็นเหมือนประตูเงินประตูทองยิ่งกว้างเท่าไหร่ก็ยิ่งดี
ยิ่งกว้างเท่าไหร่ยิ่งดีด้วย
ใช่ใช่อันนี้เป็นเคล็ดของแต่ละบ้าน
แล้วก็เป็นความแบบ โชติช่วงชัชวาล
ใช่ครับ
มา
ครับจุดแรกนะครับที่จะไหว้นะครับก็คือจุดไหว้ฟ้าดินนะครับทุกๆศาลเนี่ยสังเกตเลยว่าจะต้องขอฟ้าขอดินก่อนเพราะว่าท่านเป็นเทพที่สูงที่สุดตรงนี้ก็คือเราก็จุดธูป5ดอกแล้วก็มาขอพรกับท่านได้เลยจุดที่2นะครับก็จะเป็นการไหว้เจ้าพ่อกวนอูกันนะครับที่
ก็คือจุดธูป3ดอกปักตรงกระถางธูปใหญ่ตรงนี้
ใช่จุดธูป3 ดอกปักตรงกระถางธูปแล้วก็มาขอพรจุดที่3นะครับพี่จินนี่ก็คือการไหว้พระโพธิสัตว์กวนอิมนะครับซึ่งตรงนี้จะมีจุดชมวิวที่สวย
ริมน้ำสวยมากตอนนี้คือหันไปตรงนี้นะคือแม่น้ำเจ้าพระยาเหรอจ๊ะ
ส่วนจุดที่4นะครับคือการไหว้ท่านแปะกงหรือเทพเจ้าที่ สิ่งที่ควรขอนะครับคือเรื่องของความสุขภายในบ้าน หรือหากใครที่ต้องเดินทางไกลไปไหนนะครับก็สามารถขอพรขอให้ท่านเนี่ยดลจิตดลใจให้เราเนี่ยทำอะไรก็ให้ถูกที่ถูกจังหวะได้ครับ
ก็จุดสุดท้ายก็จะมาปักตรงเทพประตูนะครับการที่เราไหว้เทพประตูนะครับก็ทำให้ประตูทรัพย์ของเราเนี่ยเข้ามาได้ไวขึ้นถ้าเทพประตูเราเมตตาเราโอกาสในชีวิตเราก็จะมีมากขึ้น
ทีนี้เดี๋ยวจะไปไหว้ข้างในต่อไปทำอะไรต่อคะต่อไปนี้
ก็เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปไหว้ด้านในนะครับเดี๋ยวผมจะพาพี่เจนนี่พรมน้ำมนต์โดยที่น้ำมนต์ตรงนี้ของชาวจีนเขาจะเชื่อว่ายอดกิ่งไม้หรือยอดทับทิมเขาจะมีคุณสมบัติพิเศษในการขจัดสิ่งไม่ดีออกจากร่างกายได้
น้ำมนต์
หรือบางที่อะบางคนเขาก็จะเอาน้ำมนต์ตรงเนี้ยเก็บกลับบ้านแล้วก็เขาก็จะแบบมีกิ่งทับทิมประจำบ้านคนจีนชอบปลูกต้นทับทิม
ต้นทับทิมบ้านฉันมีมาก่อนต้นทับทิมคืออย่างเวลาไปงานศพกลับมา
อืม ใช่
ก่อนเข้าบ้านอ่ะต้องเด็ดกิ่งทับทิมอ่ะหน้าบ้านแล้วก็เอามา
อืม พรม
พรมพรมพรมก่อนเข้าบ้าน
อืมเขามองว่าสามารถขจัดแบบพลังงานไม่ดีที่เกาะติดกลับมาหรือว่าตอนตรุษจีนการพรมน้ำมนต์กับใบทับทิมเนี่ยเขาก็จะพรมไล่จากในบ้านออกมานอกบ้านเพื่อขจัดสิ่งไม่ดีหรือพลังงานไม่ดีภายในบ้านได้ต่อไปผมจะ
ออกไป
พาพี่จินนี่ขอพรเจ้าพ่อกวนอูเขาจะมีเคล็ดบางอย่างอยู่
ถ้าเธอไม่ได้มากับหมอไทยชิงหลงคลินิกอ่ะเธอจะรู้หรือเปล่า
อืม
ว่าจะต้องว่ายังไงเพราะว่าเราเข้าใจว่าเราปักธูปเสร็จทุกจุดแล้วก็คือเรียบร้อยเปล่านะจ้ามีอีกเคล็ดลับเป็นยังไงไปลองดูกันค่ะ
มีเคล็ดอีก ก็คือวิธีการขอพรนะครับเวลาที่เรามาขอพรเราต้องมาไหว้กับท่านองค์นี้นะครับการไหว้เนี่ยให้เราอะเอามือจับรองเท้าท่านทั้งสองข้างนะครับแล้วก็เอาศีรษะไว้ตรงท้องท่าน หลังจากนั้นก็ให้เราอธิษฐานในสิ่งที่เราอยากได้หนึ่งอย่างนะครับหลังจากนั้นก็ไหว้กราบลาท่าน ครับต่อมาเมื่อเราขอพรท่านสำเร็จแล้วเนี่ยเราก็จะพามาตีระฆังกับกลองอันนี้เพื่อชื่อเสียงโด่งดัง
ต้องตีกี่ครั้งคะ
ต้องตีจุดละ3ครั้ง
มันคืออะไรคะเนี้ย
อันเนี้ยก็คือชาห้าธาตุนะครับก็คือผมอิงตาม
ชาห้าธาตุ
concept ว่าในนักษัตริย์ของคนเราเนี่ยจะมีห้าธาตุแฝงอยู่ชาที่ผมเอามาให้วันนี้ก็จะเป็นชาที่บำรุงพลังงานธาตุดินของน้องตัวไซรัปเนี่ยก็จะมีเขาเรียกว่าสมุนไพรจีนผสมอยู่
อ๋อมันเลยมีแบบเหมือนกับเป็น
อืม
พิเศษตรง
ยา
ใช่เขาเรียก
นั้น
จีนลอยๆขึ้นมา
เรา ใช่เราออกแบบให้ความเป็นยาหรือความขมอ่ะแทบจะไม่รู้สึกเลยแต่ว่ามีสรรพคุณอยู่
อ่ะชนแก้วไหมคะ
โอเคครับ
มาค่ะ
เฮงๆปังๆกันทุกคนนะคะวันนี้ไปไหว้พระมาเออ
ครับ
cheers สดชื่น fresh มากจ้ะ
กินตามภาพมันก็จะแบบทำให้ยังไง
มนุษย์เราอ่ะมันจะมีความเป็นห้าธาตุอยู่ในตัวแต่เพียงแค่เรารู้ว่าพลังงานอะไรเหมาะกับเราสมดุลในร่างกายของเราก็จะค่อยๆดีขึ้นดีกว่า
อืม มีแค่ที่นี่ไหมเนี่ยพี่ไทย
ตอนนี้มีแค่ที่นี่ที่เดียวเท่านั้น
โอ้โหย
คิดค้นสูตรเองเลย
อินเลย
ใช่ครับ
เพราะว่าที่เนี่ยนอกจากว่าจะมีเป็นคลินิกแพทย์แผนจีนฝังเข็มครอบแก้วนะคะยังมีเป็น
เลิศ
tea room คือ
ใช่คาเฟ่ซาจี
เราอะจะนึกว่าคนจีนอะชอบดื่มชาต้องเป็นชาร้อนเท่านั้นซึ่งก็ไม่ผิดเพราะว่าที่เนี่ยมีชาร้อนหลายรูปแบบมากๆเป็นสูตรที่คุณหมอคิดค้นเองทำจากดอกไม้ปะ
อืมใช่ครับพวกกลุ่มดอกไม้แล้วก็
ก็จะกินง่าย
ข้อดีของชาดอกไม้คือไม่มีคาเฟอีนแล้วก็ดีต่อสุขภาพอืม
คืออย่างคุณแม่เจนนี่มาฝังเข็มที่นี่เรื่องนอนไม่หลับใช่ไหมพอออกมาจากห้องรักษาเสร็จอะก็จะมีชาไว้ให้ดื่มทันทีคือเป็นชาเพื่อกระตุ้นการนอนหลับให้ดีขึ้นด้วย
อืม
แล้ววันนี้เซอร์ไพรส์มากคือเฮ้ยชาจีนไม่จำเป็นต้องเป็นชาร้อนอย่างเดียว
ใช่ครับ
มีชาเย็นด้วย
มีชาเย็นด้วยออกใหม่เลยปีนี้เลย
โอ้ create มาก
สินค้าใหม่นะจ๊ะแล้วก็สดชื่นมากคือเธอซื้อปุ๊บเดินดื่มออกไปได้เลยอากาศร้อนๆแบบนี้ต้องเป็นชาเย็นแบบนี้แหละค่ะเราก็คือไปมาตั้งแต่เช้าคือวันนี้นะคะจะเป็นคอนเทนต์ฟิตจังแม่
อืม
X กับชิงหลงคลินิกนะคะก็ต้องขอขอบพระคุณคุณหมอไทยมากๆนะคะของชิงหลงคัลินิกนะฉันน่ะเป็นภาระเขาคือแบบว่าอยากจะมูก็ไม่มูไม่เป็นนะคะก็ต้องให้คุณหมอพาไปมู5ธาตุนะคะตามวัดต่างๆลองคอมเมนต์เข้ามาดูนะว่าเราเป็นคนธาตุไหนเนาะไม่แน่ใจดูที่
ยินดีคร บ
description ได้นะคะจะใส่ไว้ให้ว่าคุณเกิดปีอะไรและเป็นคนธาตุใดนะคะลองไปไหว้ตามนะคะมีศาลเจ้าทั้งหมด5ที่ที่เราพาไปในวันนี้นะคะแล้วถ้าบอกว่าใครลองไปแล้วนะเป็นยังไงบ้างมาคอมเมนต์บอกเราด้วยเนาะและฝากเอาไว้นะคะสำหรับชิงหนงคลินิกนะใครที่มีปัญหาการต่างๆดังนี้นะจินนี่เริ่มจากออฟฟิศซินโดรมมาก่อนเลยนะคะ
ใช่หน้าใสมีสิวหน้าหมองคล้ำมาโทรมประจำเดือนไม่มาฮอร์โมนผิดปกติขับถ่ายไม่ดีผมร่วงก็สามารถมาได้
ประจำเดือนไม่มา แทบจะทุกอาการแล้วนะคะหรือแม้แต่จินนี่เองที่ออกกำลังกายหนักจนต้องมากระตุ้นให้ไหลเวียนเลือดดีขึ้นนะคะแล้วก็มีการสร้างกล้ามเนื้อบริเวณรอบๆเข่านะคะที่ให้แบบแข็งแรงมากขึ้นเนาะแล้วก็คอบ่าไหล่ที่ฉันมีอาการตลอดเวลาอยู่แล้วก็มาซ้ำได้แล้วก็ไม่เจ็บเลยทุกคนที่เห็นอย่างนี้คือสบายมากนะ
ได้ ชิวๆจิตที่สะใจเลย
ชิล ใช่แล้วก็ดีกว่าเราไม่ต้องไปกินยาด้วยพวกเธอคือเราก็ให้คุณหมอแมะให้ฝังเข็มครอบแก้วแล้วก็มีแสงอินฟราเรดใดๆนะคะก็มากันได้นะคะวันนี้คุณหมอจะฝากอะไรเกี่ยวกับชิงหลงคลินิกไหมคะ
ปลอดภัย
ก็จะมีฝากถ้าใครอยากตามสาระและความสนุกนะครับ สามารถตามได้ที่ TikTok ชิงหลงคลินิกนะครับ
ใครอยากดูหมอเต้นต่างๆ
คุณหมอเป็นดาว TikTok นะวิวหลักล้านฉันพูดเลยแต่ละคลิป
แต่เกือบแต่10 ล้านแล้ว
10 ล้านมีคลิปหนึ่ง10 ล้าน
ใครอยากเห็นหมอเต้นตะมุตะมิต้องไป
จริงๆต้องกันซีนหมอนะเพราะหมอจะดังกว่าฉันละจ้ะวันนี้ฝากด้วยนะคะแล้วก็ขอขอบพระคุณนะคะว่าหลังจะมีคอนเทนต์ดีๆกับชิงหลงคลินิกอีกแน่นอนนะคะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะฝากกดไลค์แชร์และ subscribe YouTube ฟิตจังแม่ด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีคะ
สวัสดีคร่ับ